180 วันก่อนครบวาระของผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่น สิ่งที่ทำได้และทำไม่ได้ สวัสดีนะครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับใคร แน่นอนคลิปนี้เหมาะสำหรับผู้บริหารท้องถิ่น นั่นก็คือนายกอบต.รองนายกอบต.เลขานุการนายกอบต.รวมทั้งสมาชิกสภาอบต.ที่กำลังดำรงตำแหน่งอยู่ และใกล้จะหมดวาระ และก็ผู้ที่สนใจจะลงแข่งขันเพื่อเป็นผู้บริหารท้องถิ่น หรือว่าสมาชิกสภาท้องถิ่น คลิปนี้ผมจะมาพูด 5 หัวข้อหลักๆ เกี่ยวกับเรื่อง 180 วันก่อนครบวาระของผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่น สิ่งไหนที่ทำได้และทำไม่ได้ หัวข้อที่ 1 ความหมายและความสำคัญของ 180 วันก่อนครบวาระนะหัวข้อที่ 2 กฎหมายที่เกี่ยวข้องมันมีหลายตัวนะครับในช่วง 180 วันก่อนที่จะครบวาระ หัวข้อที่ 3 สิ่งที่ทำไม่ได้ ในช่วง 180 วันก่อนครบวาระ หัวข้อใหญ่หัวข้อที่ 4 คือสิ่งที่ยังสามารถทำได้หรือว่าดำเนินการได้ในช่วง 180 วันก่อนครบวาระ หัวข้อที่ 5 กรณีศึกษาและข้อแนะนำสำหรับผู้บริหารท้องถิ่น เราจะยกตัวอย่างเคสที่น่าสนใจ ที่พึงระวังนะครับโอเค หัวข้อที่ 1 ความหมายและความสำคัญของ 180 วันก่อนครบวาระ ความหมายนะครับ 180 วันก่อนครบวาระเนี่ยมันหมายความถึงช่วงระยะเวลา 6 เดือนสุดท้าย ก่อนที่วาระของผู้บริหารท้องถิ่นนะครับทั้งคณะเลยและสมาชิกสภาท้องถิ่นเนี่ยจะสิ้นสุดลง ซึ่งถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่กฎหมายเนี่ยกำหนดข้อห้ามบางประการ เพื่อเป็นการป้องกันการใช้อำนาจในหน้าที่โดยตำแหน่ง เพื่อแสวงหาประโยชน์ในการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้น กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หลักๆนะครับ ก็คือพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่นปี 2562 มีประกาศมีระเบียบของกกต.ว่าด้วยการหาเสียง การใช้ทรัพยากรของรัฐ และความเป็นธรรมในการเลือกตั้ง ทำไม 180 วันเนี่ยถึงสำคัญ ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ที่กำลังดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ย ใช้อำนาจหรือว่าทรัพยากรของรัฐในทางที่เอื้อประโยชน์ของตน หรือว่าพวกพ้องก่อนที่จะเลือกตั้ง กำลังดำรงตำแหน่งนายกอยู่หรือว่าเป็นสมาชิกสภาอยู่แบบนี้เขาก็จะมีความได้เปรียบไงครับเพราะมีอำนาจในการใช้ทรัพยากรของรัฐเห็นไหมครับเพื่อเป็นการเลือกตั้ง มันจะก่อให้เกิดความไม่เสมอภาคไม่โปร่งใสและก็ไม่ยุติธรรมสำหรับคนอื่นๆ เป็นช่วงระยะเวลาที่เฝ้าระวังพฤติกรรมที่อาจเสี่ยงในการหาเสียงแฝงผ่านการใช้งบประมาณของหลวงการแจกของหรือว่าการโยกย้ายข้าราชการ ยกตัวอย่างนายกตำบลแห่งหนึ่งนายกอบต.แห่งหนึ่งนะครับใกล้ที่จะหมดวาระแล้วเหลืออีก5เดือน จึงเร่งอนุมัติงบประมาณการซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวนมากโดยไม่มีแผนที่ตั้งไว้ในปีงบประมาณเลยแบบนี้อาจจะเข้าข่ายเป็นความผิดนะครับ หัวข้อใหญ่หัวข้อที่2กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับช่วง180วันก่อนครบวาระ ช่วง180วันก่อนครบวาระของผู้บริหารท้องถิ่น หรือว่าสมาชิกสภาท้องถิ่นนั้นมีกฎหมายควบคุมอย่างชัดเจนครับเพื่อเป็นการป้องกันการใช้ทรัพยากรของรัฐ เพื่อเอื้อประโยชน์ของตนหรือว่าพวกพ้องในการเลือกตั้งซึ่งเกี่ยวข้องกับกฎหมายหลายฉบับดังนี้ ฉบับที่1พรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นปี 2562 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ประเด็นสำคัญนะครับกฎหมายตัวนี้เขาจะห้ามเจ้าหน้าที่ ใช้อำนาจหน้าที่หรือว่าทรัพยากรของรัฐในลักษณะที่เป็นการหาเสียงให้กับตนเองหรือผู้สมัครรายใด มีการห้ามผู้บริหารท้องถิ่นอนุมัติงบประมาณหรือว่าโยกย้ายเจ้าหน้าที่ในลักษณะผิดปกติในช่วง180 วันก่อนที่จะมีการครบวาระครับ กฎหมายตัวที่2ก็คือระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการหาเสียงการใช้ทรัพยากรของรัฐและการกระทำที่อาจมีผลต่อการเลือกตั้ง ประเด็นสำคัญของกฎหมายตัวนี้นะครับเขาจะห้ามแจกของ ห้ามจัดงาน ห้ามอนุมัติโครงการในลักษณะที่พิเศษผิดปกติ ในช่วงเวลาที่ใกล้เลือกตั้งหรือว่า180 วัน หากจำเป็นต้องดำเนินการในรูปแบบใดต้องมีเหตุผลและความจำเป็นที่สำคัญเลยนะครับต้องมีการระบุไว้อยู่ในแผนงบประมาณประจำปีแล้ว นะครับไม่ใช่เพิ่งคิดขึ้นมาเพิ่งอุปโลกโครงการเหล่านั้นขึ้นมา ทำได้ครับอนุมัติโครงการได้แต่โครงการเหล่านั้นต้องมีการบรรจุไว้แล้ว ตั้งแต่ตอนต้นปี ในการออกข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีครับ 3. คำวินิจฉัยของกกต.และคำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้ง คำวินิจฉัยและคำพิพากษาเหล่านี้นะครับถือว่าเป็นแนวทางในการตีความว่าการกระทำใด ที่ถือว่าเป็นการเข้าข่ายที่อาจจะผิดกฎหมายเลือกตั้งสาระสำคัญในหัวข้อนี้แม้จะยังอยู่ในตำแหน่งตามปกติแต่ผู้บริหารท้องถิ่นหรือว่าสมาชิกเนี่ยต้องระวังในการใช้อำนาจในการปฏิบัติตามหน้าที่ในช่วง180 วัน เพราะว่ากฎหมายเนี่ยถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่สุ่มเสี่ยง ต่อการเอื้อประโยชน์ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปที่กำลังจะถึงนี้ ยกตัวอย่าง นายกอบต.รายหนึ่งนะครับอนุมัติโครงการก่อสร้างโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ในชุมชนในช่วงเหลือระยะเวลาอีก3 เดือนทั้งที่โครงการเพิ่งเสนอตอนนั้น ไม่เคยบรรจุอยู่ในแผนปีงบประมาณมาก่อนเป็นโครงการใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับก็เป็นการอนุญาตอนุมัติเพื่อเอาใจ พี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งแบบนี้ก็ถือว่าอาจเข้าข่ายได้ครับหัวข้อใหญ่หัวข้อที่3สิ่งที่ทำไม่ได้ในช่วง180 วันก่อนครบวาระ ช่วง180 วันก่อนครบวาระเนี่ยถือว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่สุ่มเสี่ยงสูงครับที่ผู้ดำรงตำแหน่งอาจใช้อำนาจในทางที่อาจ เอื้อประโยชน์ของตนเองหรือว่าพรรคพวกในการเลือกตั้งครั้งถัดไป จึงมีข้อห้ามของกฎหมายอย่างชัดเจนและแนวทางของกกต.ดังนี้ครับ 1. ห้ามอนุมัติงบประมาณหรือโครงการใหม่ ที่ไม่อยู่ในแผนประจำปีโดยเฉพาะโครงการลงทุนขนาดใหญ่หรือที่อาจถูกมองหรืออาจที่ถูกมองว่าเป็นการซื้อใจประชาชน ยกตัวอย่างเช่นนายกอบต.เนี่ย อาจจะอนุมัติโครงการสร้างลานกีฬาในหมู่บ้านก่อนครบวาระเพียง2 เดือน โดยอ้างเหตุว่าประชาชนร้องขอซึ่งโครงการดังกล่าวเนี่ยไม่ได้อยู่ในแผนงบประมาณประจำปีเลยแบบนี้อาจเข้าข่ายเป็นการ เอื้อประโยชน์ต่อตนเอง 2. ห้ามแจกของหรือให้เงินหรือทรัพย์สินแก่ประชาชนยกเว้นเป็นกรณีจำเป็นเร่งด่วน การแจกของเนี่ยนะครับมักถูกมองว่าเป็นการ หาเสียงแบบแฝงโดยใช้งบประมาณของรัฐยกตัวอย่างเช่นการแจกถุงยังชีพพัดลมผ้าห่มของชำหากไม่มีภัยพิบัติหรือว่าสถานการณ์ฉุกเฉินจริงๆและแจกแบบนี้ถือว่าเป็นการสุ่มเสี่ยงและ เข้าข่ายว่าผิดกฎหมายการเลือกตั้งครับ ถ้าเป็นกรณีไฟไหม้ น้ำท่วมและมีประกาศเขตภัยพิบัติจากทางราชการแบบนี้ก็สามารถแจกได้นะครับภายใต้ความเป็นกลางและมีเหตุผลที่สมเหตุสมผลเนื่องจากมีภัยพิบัติจริงไง 3. ห้ามโยกย้ายแต่งตั้งเลื่อนตำแหน่งข้าราชการโดยไม่มีเหตุจำเป็น เพราะอาจถูกมองว่าเป็นการสร้างฐานอำนาจหรือลงโทษเอื้อประโยชน์ให้กับพรรคพวก ยกตัวอย่างเช่นอาจจะย้ายปลัดอบต.หรือว่าหัวหน้ากองทันทีในช่วง 1 เดือนสุดท้ายก่อนจะหมดวาระแบบนี้ผิดแน่นอนนะครับหากไม่มีเหตุอันสมควรแต่หากมีเหตุอันสมควรเช่นมีการสอบวินัยมีการกระทำความผิดจริงแบบนี้ก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่งจะโยกย้ายบุคคลโดยไม่มีเหตุอันสมควรนี่แบบนี้ไม่ได้ครับการเลื่อนขั้นที่เป็นผลของการประเมินรอบปีตามปกติแบบนี้ก็ยังถือว่าทำได้อยู่นะครับถ้ามีเหตุผลรองรับ 4. ห้ามจัดกิจกรรมที่มีลักษณะเป็นการหาเสียงแฝง แม้ยังไม่มีการรับสมัครเลือกตั้งครับหากมีพฤติกรรมโปรโมตตัวเองหรือว่าพรรคในรูปแบบที่แฝงนัยยะทางการเมืองแบบนี้ก็ถือว่าผิดครับยกตัวอย่างเช่นการจัดกิจกรรมมอบทุนการศึกษาแล้วพูดถึงผลงานของตัวเองพร้อมติดป้ายภาพขนาดใหญ่ถือว่าเข้าข่ายหาเสียงนะครับ การติดป้ายขอบคุณประชาชนป้ายสวัสดีปีใหม่พร้อมชื่อภาพนายกขนาดใหญ่แบบนี้หากทำในช่วง180 วันก็อาจจะเข้าข่ายเป็นการหาเสียงแบบแฝงนะครับ 5. ห้ามสั่งจ้างหรือทำสัญญาผูกพันงบประมาณล่วงหน้าที่ไม่จำเป็น โดยเฉพาะโครงการที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการตรวจสอบหรือว่าเห็นชอบจากสภามาก่อนครับ ยกตัวอย่างเช่นการลงนามจัดซื้อจัดจ้างรถบรรทุกคันใหม่ในช่วงระยะเวลา 2 เดือนก่อนหมดวาระโดยไม่ได้มีการวางแผนไว้ล่วงหน้าหรือไม่ได้อนุมัติโครงการนี้ไว้ในงบประมาณ แบบนี้เสี่ยงผิดกฎหมายเลือกตั้งครับ บทลงโทษหากมีการฝ่าฝืนผู้ดำรงตำแหน่งอาจถูกเพิกถอนสิทธิรับสมัครเลือกตั้ง หากเป็นข้าราชการร่วมกระทำผิดอาจถูกดำเนินการทางวินัยและมีความผิดทางด้านอาญาครับกกต.เนี่ยมีอำนาจสั่งให้หยุดพฤติกรรมฝ่าฝืนหากสั่งแล้วไม่หยุดแบบนี้เสี่ยงถูกดำเนินคดีตามกฎหมายได้ครับสาระสำคัญนะครับแม้จะยังอยู่ในตำแหน่งอยู่ในวาระอยู่ แต่หากใช้ทรัพยากรของรัฐใช้อำนาจที่ตนมีโดยผิดหลักความสุจริตหรือไม่เป็นธรรมหรือส่อไปในทางที่เป็นการหาเสียงโดยทางอ้อมในช่วง180 วันกกต.ก็มีสิทธิ์ตัดสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งหรือลงโทษผู้ที่สมัครเลือกตั้งได้ครับหัวข้อใหญ่หัวข้อที่4สิ่งที่ยังสามารถทำได้ในช่วง180 วันก่อนหมดวาระ แม้จะมีข้อจำกัดหลายประการในช่วง180 วันก่อนครบวาระนะครับแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยต้องหยุดทำงานทุกอย่างกฎหมายเนี่ยยังเปิดโอกาสให้ดำเนินการต่างๆได้ตามปกติถ้าอยู่ในกรอบและเหตุผลที่ชอบด้วยกฎหมายโดยสามารถแบ่งออกได้เป็น5ประเภทหลักๆดังนี้ครับ 1. ดำเนินโครงการที่มีอยู่แล้วในแผนประจำปีงบประมาณหรือในข้อบัญญัติ ที่ได้เสนอไปมันมีอยู่แล้วในแผนนะครับมีการพูดคุยกันมาแล้วตั้งแต่ตอนต้นไม่ใช่เป็นโครงการใหม่ๆนะครับโครงการหรือว่ากิจกรรมที่ได้รับความเห็นชอบและบรรจุอยู่ในแผนพัฒนาท้องถิ่นแผนงบประมาณประจำปีที่มีมาก่อนใกล้หมดวาระแบบนี้ก็สามารถเบิกจ่ายจัดซื้อจัดจ้างได้ตามปกติครับยกตัวอย่างเช่นโครงการซ่อมแซมถนนที่ผ่านการอนุมัติ ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2567 แบบนี้ก็สามารถดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างหรือทำสัญญาเพื่อก่อสร้างได้ครับเพราะมันมีอยู่ในแผนอยู่แล้วไงไม่ใช่โครงการจัดทำมาใหม่ๆสดๆซิงๆหรือโครงการส่งเสริมอาชีพที่มีอยู่ในแผน 3 ปีแบบนี้ก็สามารถจัดซื้อจัดจ้างวัสดุครุภัณฑ์ตามแผนปีงบประมาณที่อนุมัติไว้แล้วแล้วก็ทำต่อได้ครับข้อระวังนะครับห้ามอ้างโครงการเดิมเพื่อแอบเพิ่มโครงการใหม่ที่ไม่ผ่านการอนุมัติสภามาก่อนนะครับห้ามแฝงโครงการเพิ่มนะครับ 2. การใช้งบประมาณประจำปีและภารกิจที่จำเป็นต่อการบริหารงานทั่วไป เช่นเงินเดือนค่าจ้างสวัสดิการพนักงานค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำประปาค่าอินเทอร์เน็ตสิ่งที่เป็นภารกิจพื้นฐานเป็นรายจ่ายพื้นฐานแบบนี้ก็สามารถเบิกจ่ายดำเนินการได้ตามปกติครับเช่นการเบิกจ่ายเงินเดือนพนักงานการซ่อมไฟฟ้าสาธารณะหรือถนนที่ชำรุดแบบเร่งด่วนแบบนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายปกติครับ 3. การช่วยเหลือประชาชนในภาวะฉุกเฉินตามหลักเกณฑ์และความจำเป็นสามารถให้ความช่วยเหลือได้ครับหากมีเหตุฉุกเฉินจริงเช่นภัยพิบัติโรคระบาดหรืออัคคีภัย ต้องไม่เลือกปฏิบัตินะครับและต้องเป็นไปตามวิธีการเบิกจ่ายเงินตามระเบียบด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นน้ำท่วมในพื้นที่มีการประกาศเขตภัยพิบัติอบต.ก็สามารถแจกของช่วยเหลือได้ นะครับแต่ต้องไม่มีการแฝงติดชื่อนายกภาพนายกหรือสนับสนุนหรืออะไรต่างๆที่เป็นการสื่อ ว่าเป็นการหาเสียงแฝงอยู่ในการแจกของ โรคโควิดระบาดอบต.ก็สามารถแจกหน้ากากอนามัยแอลกอฮอล์ได้ภายใต้แผนควบคุมโรค 4. การประชุมสภาท้องถิ่นหรือการดำเนินการทางปกครองตามหน้าที่ สภาอบต.นะครับยังสามารถประชุมเพื่อพิจารณากฎหมายท้องถิ่นหรือให้ความเห็นชอบตามปกติได้นายกยังมีอำนาจในการบริหารภายใต้ขอบเขตของกฎหมายเดิมครับยกตัวอย่างเช่นการประชุมพิจารณาเรื่องร้องเรียนเร่งด่วนของประชาชนการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงในกรณีที่ข้าราชการหรือว่าพนักงานกระทำความผิดวินัยแบบนี้ก็สามารถดำเนินการได้ตามปกติครับ 5. การเลื่อนขั้นและแต่งตั้งข้าราชการที่เป็นไปตามปกติตามระเบียบของทางราชการ หากเป็นการเลื่อนขั้นตามผลการประเมินในรอบปีหรือ ตามวาระแบบนี้ก็สามารถทำได้ครับยกตัวอย่างเช่นปลัดอบต.เนี่ยได้รับการเสนอชื่อให้เลื่อนตำแหน่งหรือว่าเลื่อนเงินเดือนหรือว่าเลื่อนอะไรก็แล้วแต่แหละ โดยกถ.ตามระบบที่กำหนดนายกก็สามารถเห็นชอบได้ตามปกติครับข้อควรระวังนะครับต้องไม่มีลักษณะเป็นการเลือกปฏิบัติหรือตอบแทนบุญคุณหรือเป็นการหาเสียงแฝงครับสาระสำคัญในช่วง180วันก่อนครบวาระเนี่ยผู้บริหารท้องถิ่นนี่ยังสามารถบริหารได้ บริหารงานได้อย่างเต็มที่แต่ต้องอยู่ภายใต้กรอบของแผนที่มีอยู่แล้วที่ได้มีการจัดทำตั้งแต่ตอนต้นปีแล้วไม่มีรายการพิเศษเพิ่มเติมไม่มีพฤติกรรมเป็นการเอื้อประโยชน์ตนเองหรือฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด หัวข้อใหญ่หัวข้อที่5นะครับหัวข้อสุดท้าย เคสหรือว่ากรณีศึกษาครับในหัวข้อนี้จะแบ่งออกเป็น2ส่วนหลักๆนะครับเคสตัวอย่างจริงแล้วก็ตัวอย่างจำลองเพื่อให้เห็นภาพว่าพฤติกรรมแบบไหนที่เข้าข่ายสุ่มเสี่ยงนะครับใช้คำว่าสุ่มเสี่ยงนะและก็ข้อแนะนำในการปฏิบัติที่ผู้บริหารควรวางแผนในการล่วงหน้าส่วนที่1เคสศึกษากรณีที่1การแจกของในนามตำแหน่ง ของนายกแบบนี้ผิดนะครับ ยกตัวอย่างสถานการณ์นายกอบตเนี่ยแจกผ้าห่มกันหนาวให้กับประชาชน ในช่วงเดือนพฤศจิกายนโดยแต่งเครื่องแบบเป็นนายกอบตเต็มรูปแบบและถ่ายรูปเผยแพร่ในเพจส่วนตัวพร้อมกับระบุคำว่าห่วงใยประชาชนทุกคน แบบนี้นะครับ อาจจะถูกพิจารณาว่าเป็นการหาเสียงแฝงเพราะแจกของในช่วงที่สุ่มเสี่ยง นะครับใช้ตำแหน่งและทรัพยากรของรัฐในเชิงหาเสียงแบบนี้สุ่มเสี่ยงครับกรณีตัวอย่าง อบตเนี่ยมีการจัดซื้อเครื่องเสียงชุดใหญ่ให้กับทุกหมู่บ้านเลย ในช่วงก่อนครบวาระ2เดือนโดยอ้างว่าเพื่อใช้ในงานของหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านแบบนี้อาจถูกวินิจฉัยว่าเป็นการจัดซื้อจัดจ้างที่ไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนนะครับและยิ่งหากไม่อยู่ในแผนงบประมาณเลยแบบนี้ยิ่งเข้าข่ายเป็นการใช้ทรัพยากรของรัฐในการหาเสียงเลยนะครับ ส่วนที่2ข้อแนะนำสำหรับผู้บริหารท้องถิ่น 1 ให้วางแผนล่วงหน้าครับเตรียมโครงการต่างๆให้ผ่านสภาและบรรจุในแผนพัฒนาท้องถิ่นก่อนช่วง180วันเพื่อหลีกเลี่ยงการอนุมัติรายการใหม่ที่ไม่อยู่ในแผน 2 ยึดหลักสุจริตโปร่งใสและตรวจสอบได้ครับ ทุกการดำเนินการต้องมีเหตุผลที่อธิบายได้และมีเอกสารรองรับใช้ระบบเอกสารให้ชัดเจนนะครับมีการบันทึกประชุมมีมติของสภาหรือเอกสารหรือระเบียบข้อกฎหมายหรือมีความจำเป็นเร่งด่วนอะไรต้องอ้างเป็นเอกสารนะครับ 3. อาจจะมีการปรึกษาสำนักงานกกต.ของแต่ละจังหวัดนะครับอยู่จังหวัดไหนก็ไปปรึกษาจังหวัดนั้นหากไม่แน่ใจว่าสิ่งนั้นทำได้หรือทำไม่ได้ก็เข้าไปปรึกษาเขาได้เลยนะครับ 4. แยกบทบาทของผู้บริหารกับบทบาทของผู้ที่จะลงสมัครให้ชัดเจนครับหากตั้งใจจะลงสมัครแล้วต้องแยกบทบาทให้ชัดเจนนะครับไม่ควรใช้เพจหรือเว็บไซต์ของอบต.ในการหาเสียงนะครับมีความเสี่ยง 5. หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่เป็นการสร้างภาพหรือแจกของโดยไม่จำเป็นครับกิจกรรมเหล่านี้มีแนวโน้มถูกมองว่าเป็นการหาเสียงแฝงครับแม้ว่าจะไม่มีเจตนาก็ตาม สรุป นะครับการบริหารงานท้องถิ่นในช่วง 180 วันเนี่ยไม่ใช่ว่าหยุดทำงานเลยนะครับแต่คือช่วงเวลาที่ต้องใช้ความรอบคอบ ความระมัดระวังเป็นพิเศษเพื่อป้องกันตนเองไม่ให้ถูกฟ้องร้องหรือร้องเรียนหรือถูกตัดสิทธิ์รับสมัครการเลือกตั้งครับ และทั้งหมดนี้คือสาระสำคัญของช่วง 180 วันก่อนครบวาระของผู้บริหารท้องถิ่นและสมาชิกสภาท้องถิ่นครับ